อืม แป้ง ค่ะ นี่แล้วก็ใส่เน
นี่ไข่
ย
ไข่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วไปก็แป้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราใส่ไข่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อันนี้ไข่ใส่ไข่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ใช่ใช่กินจนหมดกล่อง
กินจนหมดกล่องเลยนะคะ
ยังไม่ต้องกินน้ำเลย แล้วมันชิมดูก็รู้
ค่ะ
ไม่ใช่ ทุกวันก็ไปประมาณสี่สิบโลห้าสิบโล
โอ้โหแป้งสี่สิบโลห้าสิบโลต่อวันค่ะ
เก็บ
อืม อันนี้สับปะรดนะแม่
สับปะรดกวน
ค่ะกวนเองด้วยนะ
ไม่สุกแล้ว
ค่ะ อ๋อ เรามาลองชิมกัน อืม ลูกเกด อืม หอมนุ่ม ไม่ฝืดคอ อันนี้คือเรื่องจริง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ อยู่นครปฐมนะคะ วันนี้ตักจะพามาชมร้านขนมไข่กิจเจริญนะคะ ก็คือใครที่มานี่นะคะ ช่วงเช้าๆหรือว่าสายๆบ่ายๆนะคะ คือต้องมาแวะร้านนี้ ร้านนี้เขาเด็ดมากเลยนะคุณผู้ชมไป เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่า หิวแล้วค่ะ ไปไปชมกันค่ะ นี่เลย น่ากินมากค่ะ แบบนี้เลย ร้านในตำนานของคนที่นี่ค่ะ
ทีวีช่องช่องไหน
ค่ะ
เขาลงยูทูบเขาไม่ได้ลงทีวี
ว้าว อันนี้กำลังจะทำแป้งนะคะ จะกำลังจะลงแป้ง
ใช่ ใช่
แม่หวัดดีนะคะหวัดดีค่ะ
จ้าจ้าตามสบายเลย
<laughs> ค่ะ อืม แป้ง
ขายได้เลย เคยเคยกินยังเดี๋ยวให้ชิม
ยังเลยค่ะ แม่ยังไม่เคยกินเลย หนูเพิ่งเคยมา
จ้ะ เดี๋ยวให้เลือกชิมอัน
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่
อืม
รสชาติอร่อยกว่าทั่วไป
เอ้ยอร่อยกว่าทั่วไปนะแม่
ไม่ใช่คุยโม้คุยจริงๆเดี๋ยวจะลองชิมดู
ของแท้ของแท้แม่เขาบอกว่าถ้ามานี่ให้กินไส้เนย
ค่ะ จ้ะ
ใช่ไหมแม่ ค่ะ
ไส้เนยกับไส้ลูกเกด
ไส้เนยกับไส้ลูกเกดนะคะ
ใช่ แล้วก็มีสับปะรด
อุ๊ยมีสับปะรดด้วยเหรอแม่อื
จ้าจ้า สับปะรดกวน
ม อ่าค่ะ
เดี๋ยวหยิบให้พี่ชิมจีกิน
ได้แม่เดี๋ยวหนูหนูหนูถ่ายก่อนหนูถ่ายก่อนหนู
จ้าจ้าจ้า ไม่ขนมไข่ไม่ไม่เหมือนทั่วไป
อืม ไม่เหมือนทั่วไปนะแม่นะ
ทั่วทั่วไป
ค่ะ
นี่
นี่ แล้วก็ใส่เน
นี่ไข่
ย
ไข่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วไปก็แป้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราใส่ไข่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื ม อันนี้ไข่ ใส่ไข่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ใช่ใช่มีแป้งนิดนิดหน่อยหน่อยกินแล้วนุ่มคอ
ค่ะ กินแล้วนุ่มคอค่ะ
จ้ะ ทั่วไปมองกินแล้วติดคอกินคำหนึ่งหนังต้องกินคำหนึ่ง
อื ม มันต้อง มันฝืด ๆ ใช่ไหมคะแม่ ที่ ที่อื่นจะฝืด
ใช่
ๆคอ <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ กินคำหนึ่งหนังต้องกินคำหนึ่งอันนี้ไม่ต้องอ่ะ
จ้ะแม่
จ้ะกินจนหมดกอง
กินจนหมดกล่องเลยนะคะ
ยังไม่ต้องกินน้ำเลยเดี๋ยวมันชิมก็รู้
ค่ะ
ไม่ใช่ชอบคุยหมอ ไม่หมอ อร่อยจริงจ้ะ
อันนี้เป็นไส้เนยนะคะ อุ๊ย หอมค่ะแม่
อร่อยจริง มีแต่ลูกค้ากลับมาชม เดี๋ยวขอปิดก่อน
แล้วก็ปิดไว้นะคะ กี่ กี่นาทีคะแม่
ดูเอาไม่
อืม ดูเอา
ขอแป๊บๆประมาณประมาณสองนาทีอ่ะ
โอ้ ประมาณ สอง นาที
อืมดู
ใส่เนยค่ะ
ตามไม่ไทยจะติดเตา
อืม อุ๊ย หอมมากเลยค่ะ
ตอนนี้
ก็หยอดแป้งนะคะ
เอาพอก่อนเดี๋ยวตอนนี้มาช่วยใส่ลูกเกด ตอนนี้ก็ใส่ลูกเกดสักเตาหนึ่ง
แม่เริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ?
ฝึกฝึกร้านแปดโมงเช้าขายของหกโมงเย็น
อ๋อ ขายถึง หกโมงค่ะ
ค่ะ
จ้ะ เอาเลยแม่
ใส่ใส่
แต่แม่เป็นคนใส่ไส้นะคะ <chuckles> อันนี้เป็นลูกเกดค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่จ้ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์จะทำไม่ทันขายเลย
มี โอ้โฮ เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์คนเยอะเนาะแม่เนาะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม มีไส้เนย ลูกเกด สับปะรดนะคะ
แม่ขายอยู่ที่นี่ทุกวันไหมเนี่ยแม่
ขายทุกวันจ้ะ
ไม่หยุดเลย
นะครับ
อืม อุ๊ย หอมแล้วอะ นี่เขา แม่เขาจะดูเรื่อย ๆ
หอมแล้วแม่
เริ่ม
<chuckles> หอมแล้วค่ะ ใครที่มาไม่ถูกก็ตั้ง จี พี เอส มาก็ได้นะคะว่า ขนม ไข่กิจเจริญนะคะ เจอเลยนะคะ
เจอเลย
ใช่
เราล่างน่าจะเตรียมไปนิดนึง
อุ๊ยอันนี้ได้แล้ว แม้ประมาณนาทีเดียวหรือเปล่า แป๊บเดียวเอง
เออไม่ถึงสองนาที
จ้ะ ไวมาก
สองนาทีแล้ว
เตาร้อนร้อนอยู่ เตรียมได้สวยเดี๋ยวทำเสือสวยไทยเลยอันนี้เตรียมไป
<laughs> เกรียมไปก็จะกรอบ ๆ นะคะ
แล้วก็สับปะรดเตาหนึ่งจะได้ไข่ให้ทั่วทั่ว
อืม
แม่วันนี้เอาแป้งมากี่โลครับ
ทุกวันก็ประมาณสี่สิบโลห้าสิบโล
โอ้โฮ แป้ง สี่สิบ โล ห้าสิบ โลต่อวันค่ะ
สี่สิบห้าสิบโลเลย
โอ้โหยิ่งไม่เรียบร้อยเลย
สะบัดไวมาก
ว้าว
แม่ขายกันสามคนนี่เหรอแม่
ใช่ ลูกสี่คนลูกชายไปตีแป้ง
สี่คนจ้ะ อีกคนไปตีแป้งจ้ะ
อืม
อ๋อ
อันนี้ประมาณกี่ปีแล้วคะแม่สูตรตัวนี้
อยู่ที่นี่สี่ปีกว่าเกือบจะห้าปีแล้วอยู่สงขลาทำมายี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะอ๋อแม่ตอนนี้มีกี่สาขานะคะ
จ้า แล้วตรง ไอ้ไอ้สงขลาก็ให้น้อง
อ๋อ ให้น้องค่ะ
แต่นี่สาขาเดียวแต่ก่อนก็ขายอยู่ในสงขลา
จ้ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็ยกให้น้องทำ
อืม ว้าว
เลยบอกว่าเอาสับปะรดทำ
สั่งได้นะครับพี่
เก็บก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวใส่สับปะรด
สั่งได้เลยเออ เออจะได้ขายให้ทั่วทั่ว
นี่ลูกเกดน่ากินมากค่ะ
เก็บไม่สวย
อืม อันนี้สับปะรดนะแม่
สับปะรด
ค่ะกวนเองด้วยนะ
สับปะรด
ไม่สุกแล้วไม่สวยเลย
ค่ะ
จ้า
ขายเลย
ขายได้เลยจ้า
อืมได้แล้วนะครับไม่ถึงนาทีนะครับผม
นี่
จ้า อันนี้ช่องอะไร
เวลาคือหมอเขากะ
อ่ายูทูบ
คือหมอเขากะไม่ถูกอันนี้ก็ขาวไปอันนี้ก็เตรียมไว้
นี่ <laughs> กะไม่ถูก กะไม่ถูกแม่อบอีกหน่อย อบอีกหน่อย
หมอ
<laughs> กะไม่ถูกกะไม่ถูก อยู่ที่ไฟด้วยใช่ไหมแม่เออ
ใช่
อยู่ที่ไฟ
อ๋อ
ต้องคุมไฟได้
อืม ค่ะ
ต้องตั้งสติอ่ะถ้าไม่มีสติเดี๋ยวก็ไหม้เดี๋ยวก็ขาวก็อย่างนี้
อ่าใช่ครับ
ต้องพยายามไม่ต้องตั้งสติ
ต้องตั้งสติก่อนนะแม่นะ
เออเออตั้งสติฝึกติดไว้อ่ะได้แล้วเหลืองเหลืองแบบนี้สวย
อ่ะนี่
ต้องกลับหน้านิดนึงขาวไปนิดนึง
แม่ขนมตัวนี้เก็บได้ประมาณกี่วันนะคะ
เจ็ดวันจ้ะนอกตู้เย็นไม่ต้องแช่ตู้เย็นจ้ะ
โอ้ย เจ็ดวันเลย
อืมเจ็ดวันนะครับ
จ้ะ เพราะว่าอบอบทั้งบนทั้งทั้งล่าง
อืม จ้ะ
อยู่ทอง
ค่ะ
สุกแล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็สุกแล้ว
โอ
แป๊บเดี้ยวได้แล้ว
ตอนนี้พอดีเนี่ยแบบนี้พอดี
หอมมาก
ไม่เจียมเกินไม่ขาวเกิน
กลิ่นโชยมาเลย
กลิ่นโชยมาเลยค่ะ หอมมากๆค่ะ แล้วก็ทาเนยนะคะ หืม หอมมากค่ะ
แม่ตอนเช้านี่แม่เปิดร้านกี่โมงอะแม่
ตกหลังแปดโมงเช้าจ้ะ
แปดโมงเช้าเนาะ
ความจริงเจ็ดโมงครึ่งก็มาเปิดแล้วแปดแปดโมงเช้าก็ได้ขายแล้ว
อืม สั่งได้ค่ะ
อ๋อ
ได้จ้ะ
จ้ารวมไส้ไหมคะ อ่ารวมไส้หกสิบบาทหนึ่งกล่อง
ถนัดไหม
เอานี้เอาเอาสับปะรด
อันนี้เป็นสับปะรด ว้าว ทางนี้ก็ได้ค่ะ มีสับปะรดนะคะ ไส้ที่ร้านกวนเองด้วยค่ะ สับปะรดค่ะ
เวลาสุกนี้ก็จมอยู่
สับปะรดนี่เพิ่งมีมาใช่ไหมคะแม่
สับปะรด
เพราะว่าแต่ก่อนยังไม่มี
แต่ก็อยู่สงขลามีแต่เนยลูกลูกแกกับสับปะรดเนยเราคิดเอาเองเราใส่เอง
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
สงขลามีแต่เนยในในกรุงเทพกับสงขลาไม่เหมือนกันถ้าถ้าที่นี่ขายแต่เนยขายขายขายไม่ค่อย
อืม ค่ะ
ลูกลูกเกดก็ขายดี
มานครปฐมมีสามรสเลย
ค่ะ นครปฐมมีสามรสชาติเลย
จ้า
สับปะรดก็น้อยหน่อยลูกเกดลูกเกดก็ขายดีอ่า
ได้เริ่มอยู่เลยเริ่มแล้ว
เอ๊ะ
ลืมซะเองเด้อ
เออเออลงโหดูแลคือ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ใช่เป็นได้คือคุยแล้วก็สะดุด
ตื่นเต้น
ไปหมดเลย
เออลืมไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็เนยต่อเลยมีมีคนมาสั่งที่จะเป็นร้อยร้อยกล่อง
โอ้โฮ สั่งไปแล้วร้อยกล่อง
ไปไปขายไปขาย
ค่ะ ไปขายต่อเหรอคะแม่
พัทยา
รับหิ้ว อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
จ้ารับคิวจ้ะ
อืม
ที่พัทยาชลบุรี
ค่ะ
ที่ไปขาย
พัทยา ชลบุรีนะคะ
เจ้าวงไม่ต้องมาขวักลบลูกไปเลย
อื
เสียค่ารถนิดๆหน่อยๆสบาย
ม ค่ะ
พอมาสั่งเสร็จแล้วเราก็หิ้วใบขวักลบลูก
อันนี้เป็นไส้อะไรคะแม่
เลยเลยจ้ะ
ไม่เหนื่อยจ้ะ
อ๋อ เนย
ค่ะ
อ๋อ หยอดแบบนี้ก็ได้ อุ๊ย หอม
ต้องคอยดูลมนิดลมหน่อยก็ไหม้เลยตักเป็นใหม่
ราคาก็จะเริ่มต้นที่ สามสิบ หกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะคะ ชุดเล็ก สามสิบ เนี่ยประมาณ สิบห้า ลูกนะคะคุณผู้ชม ชุดกลาง สามสิบสอง ลูก หกสิบ บาทนะคะ ชุดใหญ่ ห้าสิบสอง ลูก หนึ่งร้อย บาท รออบนะคะ ว้าว
สุกเร็วมากเลยเนี่ยแบบนี้พอดีเลย
ค่ะ แบบนี้พอดีเลยค่ะ
กวยขาข้างหลังกวยขาขวาข้างหน้า
<chuckles>
เดี๋ยวเผาไปนิด
จ้ะ อืม หอมมาก ๆ เลยค่ะ แป้งวันละ ห้าสิบ โลเลยค่ะคุณผู้ชม
จาก
แล้วเสาร์อาทิตย์ล่ะคะแม่
เสาร์อาทิตย์ก็สี่สิบโลห้าสิบโลบางทีไปแล้วมันก็ประมาณสามสิบกว่าโล
อืม อืม ค่ะ
สามสิบกว่าโลสี่สิบโล
ค่ะแม่ โอ้ ว้าว หอมมากค่ะ ว้าว น่ากินมากค่ะ อืม <laughs> อุดหนุนอุดหนุนหกสิบค่ะพี่ เอาเน้นเนยเน้นเนยนะคะ เอฟ ซี บอกว่าเนยนี่คือแบบเป็นตัว signature <laughs> บอกว่าขายดีมากๆ
ขายดีมาก
ใช่ค่ะ
สาขามีแต่ใน
โอ้มาค่ะนี่อุ้ยน่ากินมากค่ะ อื้อหือหอมฟิน โหอันนี้หกสิบบาทคุณผู้ชมหกสิบบาทนี่กี่ชิ้นนะเธออุ้ย
สามสิบสองลูก
สามสิบสองลูก เก็บไว้ได้เจ็ดวันอะแต่ว่าไม่ถึงเจ็ดวันหรอกหมดก่อน <laughs> ดูทรงแล้ว โอ้ยนุ่มน้องนุ่มมาก อันนี้ไม่รู้นะว่าไส้อะไร เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อืมลูกเกด อืม หอมนุ่ม ไม่ฝืดคอ อันนี้คือเรื่องจริง อืม
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่ อืม อืมไส้เนย อืม ไส้เนยคือดี อืมเห็นไหม เป็นเนยค่ะ
Signature ของทางร้านก็คือเนย
หืม โหเธอเนยคือดีมาก มันจะไม่ฝืดคอเหรอ อืม แป้งเขาจะแบบนุ่มหนุบอะ แล้วก็หอมเนยอะ ใครที่มานะ ไส้เนยคือโคตรดีเลย อืม signature จริง มันก็เนยนะ อืมเนย ตัวเนยเขาจะมีออกความเค็มมันๆนิดนึงนะอืมอร่อยเลย กินกินได้แบบเพลินใครที่มาแล้วว่าร้อยหนึ่งไปเลย อืม
ให้เขาไม่รับผักเหรอ
อืมสับปะรดอร่อยมาก อืม อืมเอาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ มีเบอร์โทรด้วย อืม นะคะก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากมาอุดหนุนร้านขนมไข่กิจเจริญนะคะ ก็มากันได้ ที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ ร้านเปิด ตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยเนาะเธอเนาะถึงหกโมงเย็นเลยอะ เออคือขายทั้งวันไม่มีวันหยุดมาได้ทุกวันนะคะ แต่ว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือลูกค้าเขาจะเยอะหน่อย อร่อยอ่ะคุณผู้ชม ใครที่มาอย่าลืมแวะมานะ ตั้งไอ้นี่ก็ได้ ตั้ง จี พี เอส มาก็ได้ว่า ขนมไข่กิจเจริญก็เจอร้านเลย อร่อยเด็ดมากค่ะ ค่ะก็สำหรับ อี พี นี้นะคะตาต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับตาตัวนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ <chuckles>